สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมิร์ดสุขุทุกคนเนาะมันนี้ก็มาพบมาพอกับสาวนุกคือเก่าที่ช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง มันนี้สาวนุกก็สิมาปั่นข้าวงันเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายนำเนาะกับไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องว่าเป็นมื้อสรุปมื้อนี้ สิรวมๆกันแต่บ่ฮู้ว่าสิได้จักกระสอบเนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้เพิ่นก็ปั่นแล้วเนาะพี่น้อง ลมเต่าเลยเด้อบัด ลมมาทางนี้เลยพี่น้อง ก็ได้สองสอบพี่น้อง งามงามเลยพี่น้องเขา ก็รถเจ้าเก่าเลยเนาะพี่น้องสนุกก็เอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาเลยพี่น้องเพราะว่าเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อสุดท้ายเนาะ สนุกก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบเนาะพี่น้อง เป็นเขางันเนาะเขาที่สนุกฮักเกี่ยวขึ้นน้ำลังอะไรเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ ปั่นเนาะพี่น้อง ปั่นข้าว สนุกก็สิเลือกเอาข้าวปลูกเนี่ยเนาะพี่น้องเพราะว่าเลือกเลือกตอนเกี่ยวแล้วเนาะก็สิมาเลือกโตเป็น กระสอบเลย สนุกสิไม้ข้าวปลูกเนาะพี่น้อง ไม้ข้าวปลูกไว้พี่น้อง คนงานเพิ่นก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยพวกหลายๆคนหนึ่งเนาะคนงานเพิ่น บ่เฮิงดอกข้าวสนุกบ่หลายก็ได้เนาะพี่น้องจะน้อยก็คือสิแล้วเนาะ เอางั้นสนุกเขาก็ใส่ปีนี้เนาะพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าหมากมันสิดกส่ำใดเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมากอยู่บ่เนาะพี่น้องคันมากสนุกก็สิใส่หลายๆปีหน้าเนาะ เบิ่งบัดปั่นซะก่อนพี่น้องเพราะว่าหน้าซองให้เนาะจักสิได้จักสอบ ก็มารอลุ้นนำกันเลยเนาะพี่น้อง หลายคนสอยกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็หาก็ได้สิบสอบเนาะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องยังหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวหน้าโคกเนาะพี่น้อง สิเป็นข้าวงันนี่ ปั่นคนละแบบเนาะพี่น้องแบ่งกันปั่นคนละครึ่ง ไม่ได้ปั่นปนกันเนาะสนุกปั่นต่างหาก ตอนนี้ก็แล้วแหละพี่น้อง แล้วเนาะ แล้วแหละพี่น้อง เสียขี้ล้านเนาะวัน ก็ได้สามสิบสองสอบเนาะพี่น้อง มาเถียนเข่าพี่น้องเอ้ยบ้าน มาเด้อ เอฟ ซี คนใดสิมาเถียนเข่าสาวสนุกก็มาเด้อเนาะ ผู้ใดอยากเป็นเคยลาวก็ได้ <laughs> หยอกหยอกหยอก สนุกก็สิเถียนเข่าพี่น้องได้สามสิบกว่าเนาะสามสิบสองสอบพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สนุกก็เถียนเข่าแล้วไปเถียนร้อยเนาะพี่น้อง ได้สามสิบเก้าสอบเนาะ นายเติบพี่น้องเอ้ย เด้อมาแก่ข้าวซอยสนุกเนี่ยเด้อเนาะ และรถไถก็จอดไว้พุ่นละพี่น้องสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยบาทนี่ แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบาทนี่ ได้สามสิบเก้าสอบพี่น้อง อันนี้ก็ สอบหนึ่งก็ประมาณสี่สิบกิโลเลยเนาะพี่น้อง มาจมกระสอบข้าวซอยสนุกเนี่ยเด้อเนาะไผว่างก็ได้คนเข่าขึ้นรถเลยพี่น้องบ้าน เอาเข่าขึ้นรถไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสนุกกับสิเมื่อบ้านพลบัดนี้ ป่ะเมื่อเบิ่งเข่าสนุกว่ามันสิได้จักสอบเนาะพี่น้องรวมกัน และเมื่อบ้านพลบัดนี้ บ้านนี้สิเป็นเที่ยวสุดท้ายพี่น้องบ้านนี้ สรุปผลงานบ้านนี้ นี่เป็นน้องชายเนาะพี่น้องคนขับรถ และเมื่อบ้านพลพี่น้องบ้าน แก่ข่าวตามเคยพี่น้องสนุกกัน สิพาเมื่อบ้านพลเนาะพี่น้อง หนทางก็ยากคือเก่าพี่น้องเอ้ยหนทางก็ได้ ฝนฟองฝนตกมือน่ะเนาะพี่น้องมันก็ยังยากคือเก่าแล้วหนทางกัน แถวนี้ยังดีอยู่ทางเนาะพี่น้องพุ่นแหละบัดไปฮอดห้วยพุ่นแหละพี่น้องทางมันบ่งามเนาะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย สามโมงแล้วเนาะ แล่นไว้บ่ได้พี่น้องทางมันบ่ดีเนาะ เราต้องคอยไปพี่น้อง มีแต่เที่ยงหน้าห้างพี่น้องวันนี้เข้าเข้าแล้วหมดเลยเนาะ ใครก็แล้วเขาแล้วน้ำลายเลยเนาะพี่น้อง ใส่ของงันกับเกี่ยวแล้วใครใส่ของงัน หนักของกระปอม กินทางในมันเลยพี่น้อง ทางกับบดีพี่น้อง ทางยากเนาะแป้งแล้วกับฝนตกคือเก่าแป้งยังไงกับฝนตกใส่ แป้งยังไงกับฝนตกใส่พี่น้องเอ้ย ก็เลยเปื้อน รถอีแตก หัวสั่นแล้วเอ้ย ตื่นแมงคาเปีย ตื่นแมงคำผีพี่น้องเอ้ย แมงคาเปีย น้องสะเขาเจ้าพี่น้อง ทางกาโง่ซ้ายโง่ขวาอยู่พี่น้องเอ้ย ขดคืองูลอยนี่ทาง แดดพี่น้องเอ้ยสนุกกันเลยเนาะ ง่อยเขาจะโปรดจะโปรดเมื่อน้ำนองนี่แหละพี่น้อง <laughs> ทางก็บอกค่อยดีปานใดเนาะพี่น้อง หัวสั่นหัวคอน แดดก็ปานนั้น โอ้มันใส่เลขสองเลยนะพี่น้องเอ้ยบ่า พาสนุกใส่เลขสอง เด้อมันย่อกระสอบข้าวซอยสนุกพี่น้อง <laughs> ตอนนี้กำลังสิลงห้วยเนาะพี่น้อง ห้วยกับทางบ่ดีบันไดดอกพี่น้องเอ้ยทางลงห้วยกันนะคะ ย่านพี่น้อง ย่านรถมาพ้อกันคือวางหันอีกเนาะ ปล่อยได้ครับ โอ้สอบเข่าพี่น้องจนอี จนอีตะพังห่วยเนาะ พังห่วย โอ้แดดส่องพี่น้องเอ้ย ที่หลายบินหยาๆ โอ้ทางเนาะพี่น้อง วิทย์ห่วยนี่ก็มีแห้งดอกพี่น้องผู้สนุกหัวสั่นหัวค้อนอยู่เทิงรถก็ได้ รถไถสิกไว้สิกมาคือสิกเข้าในหวด <laughs> เอฟซี คนใดใจดีกับมาเด้อมายกข้าวซอยสนุกเนาะที่ต้มไก่ให้กินดอก เออ เลี้ยวยากเนาะครับ คอยนะครับ ตาย รถ โอ้วิทย์หน่วยไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องพูนแหละพ่อกันอยู่เฮือนพูนแหละบัดนี้ ตอนนี้ก็ที่ถอยรถเขาในเฮือนพูนแหล้วเนาะพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นเหล้าเนาะแต่สนุกบ่ได้เอาเข้าขึ้นไว้ดอกเนาะพี่น้องเพราะว่าไว้แล้วเนาะห้าสิบ ห้าสิบห้ากระสอบพี่น้องเอาไว้อยู่เฮือนอยู่เหล้าเนาะสนุกบ่ได้เทเนาะเอาไว้เป็นกระสอบพี่น้อง เพราะว่ายังเสียเหล้าใหม่อยู่เนาะ ตอนนี้ก็มาเฮือนไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นข้าวเนาะ กระสอบข้าวเนาะพี่น้อง ในเฮือนสนุก ตอนนี้สนุกกะค้นเข่ามาใส่เฮือนแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เอาขึ้นเทิงเหล้าเนาะอยู่เทิงเหล้าก็มีแล้วเนาะสนุกบ่ได้เอาขึ้นไว้เอามาไว้อยู่นี่เนาะเพราะว่ายังสิเฮ็ดเหล้าใหม่อยู่พี่น้อง นั่นแหละ รวมทั้งหมดเข่ากะ ร้อยสิบสอบเนาะพี่น้องปีนี้ก็ถือว่าหลายกว่าปีกายนี่เนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สนุกได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง สนุกก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามและก็หับเบิ่งหับชมคลิปสนุกแต่ต้นจนจบเด้อขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้อง จังใดกะ อย่าลืม ให้กำลังใจสนุกเด้อเนาะ ที่สำคัญอย่าลืม กดสั่นกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสนุกสาวลาวพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีพอกันคลิปหน้าเนาะ